คำเตือน คลิปวิดีโอหรือเนื้อหาภายในเกมอาจมีคำพูดที่ไม่สุภาพและหยาบคาย เด็กที่มีอายุต่ำกว่า สิบแปด ปีไม่ควรรับชมหรือเอาไปเป็นเยี่ยงอย่าง ควรได้รับคำแนะนำจากผู้ใหญ่ ถ้าหากอ่านถึงตรงนี้แล้วและอายุถึงแล้ว อย่าลืมนั่งให้ห่างจากจอและเปิดไฟให้สว่างในการรับชมด้วยนะครับ ขอบคุณครับ
Hola, Luis here.
Hola ลูอิ สอยู่นี่แล้ว
You guys still around?
ยังอยู่ป่ะ
Well, I wanted to go home, but Ashley just had to see this castle first.
ใช่ อยากกลับบ้านแล้วแต่แอ ชลี่อ่ะเหมือนต้องมาที่ปราสาทก่อนนะ
Perfect, because I have a present I want to give you.
เยี่ยมเลย เพราะว่าฉันมีอะไรจะให้นายเนี่ย
Medicine that will help to suppress the progress of your problem.
เป็นยาที่ช่วยให้เอ่อ ไอ้นั่นน่ะแหละ
Where do we go?
อยู่ไหน
Let's see. Come to the courtyard inside of the castle.
เข้ามาในปราสาทเจอกันที่นั่นนะ
Ciao.
แล้วเจอกัน โอเค
All right, Ashley.
เอาละแอช ลีย์
Luis just said.
I got it.
เข้าใจแล้ว
Guess we'd better get going.
เราจะดีขึ้นใช่ไหม โอเค เออจะพูดอะไรวะ Hola เอ่อโลสวัสดีครับ สวัสดีทุกคนที่หล่อเท่และสดใสทุกคนนะครับ พบกับผม BSKP เราอยู่เกม Resident Evil 4 Remake นะครับ มาต่อกับ part ที่แล้วที่เราเพิ่งจะหนีตายจาก เอ่อเขาเรียกอะไรนะ เมนเดสใช่ไหม ใช่ เราสู้กับเมนเดสมาครับ แล้วก็เข้ามาในส่วนของปราสาทแล้วนะครับ อ่ะ เราจะไปต่อกันเลยนะครับ ว่าจะเป็นไง ไป
I've got some new items in stock. <laughs> Come take a
Many handgun available choosing the right for can trick it โอเค three round burst
look.
แป๊บนะ พ่อค้าขอดูก่อน โอเค มา มีอะไรดู
Welcome. I've got something new for you, mate.
เฮ้ย เชี่ย Blacktail เหรอ เอาดิ เฮ้ย อันนี้ใช้อยู่ ปะ
What have...
ไม่ใช้แล้ว สวย ลูกตาขายไปเลย
Welcome.
อ่า ไม่ใช้ลูกตา แล้วก็เลดไนก็อยากขายนะ
Your valuables won't do you much good in the grave.
ที เอ็ม พี ขายไปเลยดีป่าวะ ขายไม่ไม่ค่อยใช้เท่าไหร่ แล้วก็กระสุนก็ขายไม่ได้ ที เอ็ม พี Stock ก็ขายไป
<laughs> Thank you.
ผมมีเลดไนในกระเป๋าใช่ไหม Blacktail ปืนดีนะ ดีมากๆเลยอะ ขายไป
Mm-hmm. Stranger. Ooh, I'll pay a pretty penny for that.
อืม อ่ะ map puzzle พอดี เลย
Oh, all kinds of trinkets in this clown's castle.
Broken Butterfly ก็คือ Black
Ain't doing any
อ๋อซื้อแล้วได้กระสุนแมกนัม ซื้อแล้วได้ส่วนผสม การ craft กระสุนแมกนัม
Why not try your hand at a new Gun, stranger.
มา โอเค เราจะขาย
Might save your life.
ผมจะขายอะไรทิ้งปะผมจะขายเอ่อ เอส อาร์ เอ็ม เก้าหนึ่งศูนย์สาม ทิ้ง แล้วก็ซื้อ
<laughs> Thank you.
ส่วนของแบ็คเอ่อเอาซิงเกรมาก่อน
This gun turns heads into pumpkins, mate.
เออมึงไม่ต้อง พูดมาก
That's an exemplary firearm right there, stranger. Not the best, sure, but she'll make you an ideal companion.
แมกนัมเดี๋ยวค่อยมาซื้อแล้วกันนะ เอ่อเอาซ่อมก่อน
Give that the care it deserves, mate. Try that on for size. See how that feels, mate. Fella like yourself should notice the difference right away.
สติงเกรอันนี้ปืนดีนะครับ อัพไปก่อนก็ได้
We're starting to get an idea of your tastes.
แล้วก็เอ่อ reload ไว้ก่อน เอา damage ไว้ก่อน อันนี้ rate of fire
Dazzled, are you? <laughs> Our craftsmanship demands no less. Got a select come
Bolt thrower โอเค เรามาจัดกัน เอาปืนนี้ไว้ข้างบน แล้วก็ลงมาข้างล่าง เอ้ย เอาอันยาวไว้ก่อนดีกว่า แล้วก็ปืนพก โหกระสุนมันเยอะชิบหายเลยอะ <laughs> ค้าเป็นไรได้อะแฟตปะ เอ๊ะ bolt thrower ผมอยู่ไหนวะ เอาไรเฟิลแล้วกัน
Back any time.
อืม มีปืน bolt thrower นะ แต่ไม่มีกระสุนนะ เอ้ย ไม่ใช่สิเหี้ย โอเค อ๋อ ใส่ไม่ได้เหรอ อันนี้ใส่ได้ปะ โอเค สวย
Welcome.
โอเค เดี๋ยวค่อย ไป
Next time, buy
อ่ะ โอ้ย อะไรอ่ะ
something, eh?
<coughs> สุดนี่เลยเหรอ เอ่อ อันนี้เป็นเลขสองใช่ไหม สติงเกรย์เป็นเลขสามไป Vintage Compass อ่ะ เก็บไว้ก่อน เดี๋ยวค่อยขาย รวมขายทีเดียวง่ายดี หึ อะไรอ่ะ
Crossbows, huh?
หน้าไม้อะฮะ
Something tells me they don't want to be friends.
เหมือนว่ามันไม่อยากเป็นเพื่อนกับเราเลยเลยเนี่ย
Huh.
ฮะ
Courtyard's gotta be through that gate.
น่าจะไปทางนั้นแล้วเนี่ยคอนยานี่คือสยามสยาม ที่อะไร สนามหญ้าปะ
Think our hosts are gonna roll out the red carpet.
มีอะไรกัน
What is that?
<coughs> น่าอะไรอ่ะ
I'm guessing it's not for decoration.
น่าจะหมดละโอเค
Things just keep getting better.
เหมือนว่ามันจะเริ่มดีขึ้นเรื่อยๆแล้วเนี่ยหมายถึงว่าดีแบบดีแบบว่าเขาเรียกอะไรนะของมันใช้ดีขึ้นอ่ะเฮ้ยอะไรอ่ะ
Shh. Keep your voice down.
เงียบๆไว้ใช้มีดไอ้พวกนี้ให้หมดก่อนแล้วกันนะฮะอะไรอ่ะเฮ้ยเชี่ยโอ้โอ้ยเอ้า what เชี่ยตายเลยเหรอไอ้เหี้ยแรงจริงอะไรวะกูเพิ่งเดินเข้ามา
Shh. Keep your voice down.
แรงมากอ่ะไปยิงนอกดีกว่าไปไหนแล้วนี่มันพลาก้าบีป่ะวะบูทไนท์คือมีดอะไรอะแรงมากอะแรงแบบแม่งวันฮิตคิวเลยนี่หว่ามันพลาก้าบีได้เลยโอเคกันพาวเดอร์แล้วแล้วเมื่อกี้คือกดไม่ทันด้วยนะ <laughs> ประเด็นอะอันตรายกว่าตอนในหมู่บ้านอีกอะเฮ้ยเชี่ยยิงมาดิ
Holy.
แม่งเอ้ย ติดหิน
All right.
Holy.
ยิงมา หมดยัง หมดแล้วก็พอ หมดแล้วนะ เฮ้ย เชี่ยอะไรวะ อย่าบอกนะ อยู่ตรงนั้นอะ
Ahí están.
โอเค
Matadlo.
No way! They have catapults?
นั่นมันเครื่องดีดหินเหรอ เออก็เออสิ
Matadlos. Mi cuerpo.
มาทาโร่อะไร
I guess this is their idea of a warm welcome.
โอเค เราไปกำจัดไอ้พวกที่อยู่ข้างบนก่อน ไม่งั้นมันจะยิงเราเรื่อยๆ อะไรมึงจะมาทาโร่อีกคนเหรอ มาทาโร่หรือไง อยู่ไหนวะ เฮ้ย โอเค เฮ้ย อยู่ข้างหลังเหรอ ปล่อย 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 มึงปล่อยเลย ลืมไปว่ามันเดินมาจากข้างหลังได้นี่หว่า
You okay?
เป็นไรไหม
Yeah, I'm fine.
อุ้ย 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 โอ้เฮ้ย โอ้โห หนักเกิน โอเค เดี๋ยวแป๊บนึงแป๊บนึงโอ้
Ashley!
ไอ้เชี่ย ไม่เห็นอะไรเลย
You all right?
Yeah, I'm fine.
แป๊บนะ
Ashley!
โอ้ย มึงเลิกปามาเหอะ กูขอร้องล่ะ กูยังหามึงไม่เจอเลย โอ้โห
Ashley!
เอาแอชลีย์ไปยืนที่อื่นดีกว่า แม่งตายบ่อยแน่ๆงั้นอะ
Matadlo. Ahí están. Matadlo.
No way! They have catapults?
อุ้ย
Mi cuerpo.
I guess this is their idea of a warm welcome. Out of the way.
โอเค ตัวข้างหลังจะมาใช่ไหม เฮ้ย เอา เทียมปล่อยเลย มึงปล่อย มึงปล่อยเดี๋ยวนี้
They keep coming.
มึงจะไปยกเหี้ยอะไรหนาฮะ
Back up!
รอแป๊บนะ
Got it.
เดี๋ยวหาพวกนี้กัน
You okay?
Yeah, I'm fine.
โอเค เดี๋ยวค่อยวิ่งไปตรงนั้นแล้วกัน โอเค เจอละ หนึ่งที่ อย่างน้อยก็ปลอดภัย นี่ไง บอกว่าตรงนี้มันจะเป็นจุดบอดนะ
Won't open.
หนึ่งที่ สองที่ ตรงนี้มีอีกปะ มีถังให้ยิงปะ แต่มีเหรียญให้ยิง
Nice shot.
With me.
No problem.
Give me some space.
โอ้โห
Hey.
เชี่ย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 เอ้ย ไฟไหม้ อีกที่หนึ่งตรงนั้นเปล่าวะ เออ ใช่จริงด้วย เชี่ย
Ashley! You all right?
Yeah, I'm fine.
แป๊บหนึ่ง เอ่อ ไอถังถังเพลิงอยู่ไหนวะ
On me.
Okay.
ตรงนี้ปะ มันต้องมีให้เห็นบ้างดิ เหรียญสีฟ้าเนี่ยมันเยอะจัง เอ้ย ลืมเก็บอะไรอะ เอ้า ติดอะไรวะ เอ้า โดดลงมางี้เลยเหรอ เท่จัด อืม ครับอะไรดี แฟลชแล้วกัน อ๋อ ปืนใหญ่เหรอ เอามาสู้กับพวกนี้ใช่ปะ ได้ เจอกัน จ้างให้ก็ไม่โดนหรอกเว้ย
Holy.
อันนั้นคือถังปะ เออ กว่าจะเห็นเว้ย โอเค ปัญหาหมดละ ห้าอะไรอีกอันหนึ่ง คงต้องมีแหละแถวนี้ลอง เอ้ย มันตกอะไรวะ อ๋อ รับแอชลีย์ โอ เค
Thank you.
มีไหม มีอีกอันไหม นี่อะไรอะ สมบัติอยู่ข้างล่างปะวะ ใช่ อยู่ข้างล่างแน่เลย อืม เดี๋ยวค่อยหาก็ได้ แมนดาเลียนอีก อีกสีหนึ่ง ไม่ใช่ดิ อีกเหรียญหนึ่ง มึงวิ่งมา
Firing again!
โอเค หมดละ มีตัวเดียว โอเค ทางเปิดละ
All right.
โอเค
That went well.
น่าจะไปได้
I'll have a warning next time.
เตือนกันบ้างสิ โทษทีนะ <laughs> ตัวขาดเลยเฮีย โอเค ไหน เหลืออีกอันหนึ่งอยู่ไหนอะ คงจะอยู่ตรงข้างนอกมั้งผมว่านะ หรือว่าอยู่ตรงนั้นวะ หึอ๋อเห็นละ
You got it!
โอเคได้แล้วแมนดาเลียนสามอัน เอ้ยหกอันดิ ไปเข้าไปกัน
Wow. Look at this place.
โอ้ ปราสาทใหญ่นะเนี่ย
I mean, it's old, but...
Ah, I see you. A job well done deserves payment in kind.
โอ้โห
What can I interest you in?
อะไรอะ drop rate of red herb เหรอ ไม่เอาอะ
Oh, my back is killing me. Years haven't been kind to us. Thank you. Come back.
แป๊บหนึ่งนะ ใส่ไอ้นี่กัน มีอะไรบ้างอะ ใส่สีฟ้าแล้วกัน
Any welcome. A deal well struck.
โอเค ไหน
<laughs>
ดูซิมีอะไร สตริงเกย์
If you want a fighting chance out there, you best tune up your kit.
เอาเลทไฟแล้วกันนะ
We're starting to get an idea. Well, don't get yourself killed now. <laughs>
มา
A most warm welcome
ขอต้อนรับอย่างอบอุ่น
to my castle.
สู่ปราสาทของผม
Such a pleasure to finally make your acquaintance, Mister Kennedy.
มิสเตอร์เคนเนดี
Who the hell are you?
แล้วนี่ แก เป็นใคร
Me?
ผมเหรอ
Oh, please, call me Ramon.
โอ้แม่ เรียกผมว่ารามอนเถอะครับ
And allow me to get straight to the
และให้ผมได้เข้าเรื่องเลยแล้วกันนะ
I would like you to hand her
ผม อยากให้คุณส่งตัวเด็กน้อยคนนั้น
over to me.
มาให้กระผม
Now.
เดี๋ยวนี้
Yeah, fat chance, Ramon.
แม้เลือกยากใจนะ รามอน
The girl's just fine.
แต่เธอไม่เป็นไรแล้วล่ะ
With me.
ถ้าอยู่กับฉัน
Mister Kennedy,
มิสเตอร์เคนเนดี
Mister Kennedy.
มิสเตอร์เคนเนดี
How noble.
น่าเสียดายซะจริง
Nonetheless, you see, the girl must be ours.
เด็กผู้หญิงคนนั้นจำเป็นต้องเป็นของพวกเรา
With a girl as the very source, your United States and then the entire world shall overflow with his grace.
อเมริกาของแกและทั่วทั้งโลก โรคเฉย
For that is the iron will of my master, the most holy, Lord Saddler.
สู่ท่านลอร์ดซัตเลอร์
So then you will comply, yes?
งั้น
Never.
โอเคเรา
You heard the lady.
เจอตัวละครใหม่แล้วนะครับ
How unfortunate.
น่าเสียดายเสียจริงนะเนี่ย
Do make sure our guest feels at
ทำให้แขกของเรา
now that he has chosen death.
เหมือนอยู่บ้านหน่อยสิไอฉากเมื่อกี้ผมดูบ่อยจนผมจำได้ว่ามันพูดอะไรแล้วบ้างอะแต่มันมีบทสนทนาเพิ่มเข้ามาด้วย
Leon?
Just stay close.
อยู่ใกล้ฉันไว้นะกูเปิดก่อนเลยละกันซ้ายก็มีเหรอเฮ้ยใจเย็นเด้อเอ้าเอ้าเอ้าแอลลี่โอ้โอ้ยอะไรของพวกมึงวะเนี่ยโอ้วะประสาทกูเพิ่งเริ่มเกมตายไปสามรอบแล้วเนี่ยสี่รอบแล้วมั้งเนี่ยเอ้าเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวมึงวิ่งชาร์จงี้เลยเหรอ
You hurt?
เป็นไรไหม
No, I'm okay.
อะไรกูมีตีนจำไว้น้องโอเคพ่อค้าไม่ช่วยกูหน่อยเหรอ
You all right?
เป็นไรไหม
Yeah, no big deal.
ไม่เป็นไรเท่าไหร่อ่ามีกุญแจอีกพัซเซิลโหอะไรบ้างวะเนี่ยเปิดไม่ได้อะ
Ah, it's locked.
Hello, stranger.
อบอุ่นเหี้ยๆเลยอะเมื่อกี้ ต้อนรับอย่างอบอุ่นอบอุ่นสัสๆเลยอะอบอุ่นด้วยการที่มึง <laughs> มึงกวาดเคียวใส่หัวกูเนี่ย โอเค แม่งเอ้ยเล่นต่อไม่ไหวเลย เจออย่างงี้
Take a look. Something's found it. Catch your eye.
อ่าเป็นว่าเดี๋ยวผมมาต่อ part หน้าแล้วกันนะ ผมไม่ไหวจริงว่ะ ตายบ่อยจน จนไม่จนกระจิตกระใจแม่งจะเล่นไม่ไหวแล้วเนี่ย <laughs> งงเหี้ยๆเลยอ่ะ คือแบบมัน มันต้องปรับตัวนิดนึงอ่ะ เพราะว่าหมู่บ้านมันเป็นชาวบ้านใช่ไหม มันไม่ค่อยมีอะไร แต่นี้มันเป็นแบบอะไรก็ไม่รู้เต็มไปหมดเลยอะ <laughs> ก็เดี๋ยวมาเจอกัน part หน้านะครับสำหรับ part นี้ก็ขอโทษที่ต้องรีบไปไวเพราะว่า <laughs> มันไม่ไหวจริงอะ ขอต่อ part หน้าแล้วกันนะ เดี๋ยวมาใหม่ใหม่ใหม่ part หน้า โอเค เจอกัน บ๊ายบาย บ๊ายบาย